ก็สวัสดีกันด้วยครับผมพวกผม ADDGin วันนี้จะมาเล่นเกม มายคราฟ ใน mod อะไรเอ่ย มา Pixelmon นี่เองที่ทุกคนเห็นอยู่มันคือ Pixelmon Lucky Block กันนะครับ เรามาดูกฎของการเปิด Lucky Block กันดีกว่า หนึ่ง ชนะได้เลือกว่าจะเอารางวัลอะไร สอง แพ้เสีย Lucky Block หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองกล่อง สาม รอบโบนัสถ้าชนะจะได้ของดีขึ้น แต่ถ้าแพ้ก็จะไม่มีอะไร ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับผม โอเค แล้วเราไปดูในคลิปกันเลย Let's go โอเค ในกล่องมีอะไรบ้าง มี Lucky Block ธรรมดา หกสิบสี่ สองกล่อง แล้วก็ Lucky Block หนึ่งร้อยห้า อัน แล้วก็ห้าบล็อก เออ ห้าบล็อก โอเค อุปกรณ์ไปครบ เราจะไปเริ่มเปิดกันเลย ทุกคน เปิดไหนดีอะ สวรรค์หน้าดีปะ ไปไปสวรรค์หน้า สวรรค์หน้าจะเป็นที่แบบดวงดีมากๆ อะไรประมาณนี้แบบเปิดปุ๊บ อืม ได้ ได้อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ทุกคน วิธีนี้เปิด <laughs> เกิดเฉยเลย เราจะไม่จับนะครับ โปเกมอนนอก ฮึบ ไม่เจออะไร ฮึบ อุ้ยเชี่ย creeper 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 ทุกคน creeper โอ้โห หัวใจผม เฮ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกครับ creeper อะ แค่นี้ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ ต้องจับครับ ต้องจับทุกตัว ไม่ต้องจับทุกตัวก็ได้ แต่ตัวนี้อาจจะตี ตีชนะนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวอะไร เพราะว่าหน้าปกก็บอกอยู่แล้ว ไอ้นี่ ไอ้นกนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ปั๊บ โอ้โห ปั๊บ อุ้ย ตัวนี้อาจจะโหดในอนาคต ฮึบ ไม่มี อุ้ย ว่าจะปก ฮึบ น้องเห็ด ไม่เอาน้องเห็ดดีกว่า นี่แต่มันได้ห้าหลับมันโกงไปเลยนะ เชี่ยวเดือ เฮ้ย ธนูเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย กดผิด เฮ้ย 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 รอบนี้ดี เฮ้ย ออกก่อน ออกก่อน ดี มีตัวปะ มีตัวปะ มีสองตัวเองเหรอ ถามจริง โอเค ไม่เป็นไร เอาไว้ข้างนี้แล้วกันเนาะ ไม่สิ ลำบากอยู่ดี ช่างมัน เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงโกด เอ วางไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ ง่ายดี ปึ๊บ ติ๊ดตัว ไม่เอาอ่ะ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย จับไม่โดน เขียว เออจับตัวละ อุ้ย มันจะพัฒนาร่างไปเนี่ย เฮ้ยถ้าสมมติเราตักแล้วมาพัฒนาร่างก็ดีนะ
Trio, trio, trio.
โหร่างแรกไม่เอาสิ โอ้ย ไม่เฮ้ยไรจูไรจูไรจู ไรจู เอาเทพมาหน่อยครับขอเทพหน่อย นะโมนะโม ขอเทพ
Trio, trio, trio.
จะเอาเทพไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาปูฟินี่ ว้าวแฟรี่ได้อยู่น้องๆ สวรรค์หน้าที่ดีดีจริงๆเลย โอเคกาย เออปล่อยปล่อยนกเราไปเถอะ ฮึบ จับไว้ก่อน ฮึบ อุ้ยไดโนเสาร์ ทุกคน ไดโนเสาร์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  อุ้ย โอ้โห นี่ตัวกาล่าปะ จำไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโซกาลิโออู้ ว้าว อู้ ไม่ชนะให้มันรู้ไปน้องๆฮึบ อู้ เฮ้ยงั้นเอามาอัพอันนี้ได้เลยนี่ว่า มาดิมาดิ โอ้งั้นเราอัพเลยกันดีกว่าทุกคนโอ้โหโอ้จะอัพอันนี้นะเอาอ่าเราต้องประเพชรกองก่อนดิ เดี๋ยวนะขอไปดึงนะทุกคน เฮิบ เอาเพชรกองหนึ่งโคตรสวยอ่ะ อุ้ยงั้นเราจะดีมากเลยอะเนี่ย ทองเป็นชุดปั๊บปั๊บ ได้สอง โอเคได้อันนี้ได้ปะวะ บวกได้ไหม ไม่ได้อ่ะ นี่ก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้หรอ ไงอ่ะ นะอย่างนี้ได้ คืออะไรอ่ะ นี่ไม่ได้ นี่ได้หกสิบโอเคทุกคน เรามาดูกล่อง อืม นี่เอาเปอร์เซ็นต์เพิ่มเฮ้ยเก็บไว้ก่อนก็ได้ เฮ้ย emerald ไง โอ้โห emerald จบจบละ ไม่ได้เท่าไหร่แปดสิบโอ้ย มาเอากล่องไหนก่อนกล่องหกสิบก่อนละกันทุกคนมา กล่องหกสิบแปดสิบโอเค ไป อ่า อันนี้ไว้กันนี่กันมา อันนี้กล่องนี้ก็อะไรมา นี่กล่องอะไร กล่องหกสิบ กล่องหกสิบ แบบ เรียงเลย หกสิบ ไป เอาไม่มีอะไรออกเลย ไป เฮ้ย อะไรวะ ซิเวเลียน เฮ้ย ทำไมขึ้นด้วยอะ โปเกมอนมายา ฮึบ ไป อะไรอะ แปดสิบ ฮัลโหล ร้อยหนึ่งเลจีล็อก โอเค เฮ้ย ยังไม่หมดเพชร โอ้โห มาอัพต่อ เอามาอัพต่อทุกคน อันนี้ขุดเราได้ด้วยนี่ ปั๊บ เอามา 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 ขุด ขุด เอาดิ ช่วยด้วย จมน้ำ มา เราได้แล้วทุกคน โอ้ ได้หลายรอบอยู่ทุกคนใจเย็นนะ โอเค ครับไปครับไป มา มีสามอันใช่ไหม อันนี้ได้ปะ ไม่ได้วะ มาแปดสิบ กล่องหนึ่งร้อย เด็ก กล่องสามสิบ เอา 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 อืม กล่องสามสิบมา ทุกคน ว่าผมจะเกลือไหม ทุกคนว่าไง สามสิบ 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 โอเค อันนี้สามสิบ หนึ่งร้อยอยู่นี่ แปดสิบ โอเค เอาอันนี้ไว้กัน โอเค ไปเริ่ม อุ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมปรับเช้าแป๊บนึงนะ มาทุกคนฝนตกด้วย ปั๊บเว้ยคอยคิง โอ้ กล่องสามสิบ โอ้ กล่องสามสิบฮัลโหล โอ้ กล่องสามสิบลูก ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เลจิ สติล นี่แน่ เลจิสติล ฮึบ เอา เอ้ย เลจิสติล มาแล้ว แปดสิบ หนึ่งร้อย มา ครับ เอามาอีก โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ น่าสน ตัวนี้น่าสน เอาเทรนเนอร์ อุ้ย มา ได้ของดีมาอีกแล้วครับ โอ้ย คิงไม่มีน้ำลูก ผมว่าเดี๋ยวผมไปเปิดที่ทะเลทรายต่อแล้วกัน มาทุกคนเราถึงทะเลทรายแล้วมาเปิด อู้เวลสี่ห้าเอามาก่อนปั๊บเฮ้ย ทาฟูเด้เลย เฮ้ยนกไฟนกไฟนกไฟวู้ วู้ได้นกไฟเว้ย กล่องร้อยหนึ่งโค้ดดี ไม่ผิดหวัง มาดิ วิ วางผิด มาดิ เหลือสิบห้าแล้วมา อุ้ยอุ้ยของดีของดี อุ้ยสลาเบนเดอร์กับเอ่อ เมตากอสเมตากอสแล้วใครริ้วใครริ้ว ใครริ้วอ่ะอุ้ยเมตากอสโอ้โห มาเลย อ๋อมีตัวอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยเก็บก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 บเก็บหุ้งอะ ชาโตชิปะเนี่ย ปั๊บเปิดรัวเปิดรัวครับเปิดรัวเปิดรัวปักโปรัวมากอืมรัวมากเฮ้ยไปกินโคตรใหญ่เลย รัวเฮ้ยมันแรงอะไรอะ ไม่คุ้มแบบเวล เวลสามสามเองเวลสี่สิบขึ้นหน่อยดีน้อง ฮึบ จับดีกว่า เครื่องมันเหมือนที่เท่ไงไม่รู้ เอากองแรกก็หมดแล้วนะครับผม Let's go หิวอะ ไป ปั๊บ มาต่อไปกองสองทุกคนปั๊บ เฮ้ยเวล เอามาก่อน เออ มาจะสู้ไคโอก้าไหวไหมทุกคนทุกคนคิดว่าไงอะ ผมว่าไหวนะอะไรอะ ช่างมาเถอะไม่ได้มีอะไรอุ้ยทอง ทองมีก็ดีแหละ เปิด อืมเปิดอืมเปิด โหเน่าอ่ะ ปั๊บอุ้ยอุ้ย โกไกอินวู้ มาของดีมาแล้ว เฮ้ย อะอะไรไม่รู้แฮปปี้ อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลย ปึ๊บอะไรอ่ะ อะไร ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจิ้มกัน เฮ้ย โอ้ ร่างเดียวของปิกาจู อันนี้ฟอสซิล ปานะ โอ้ป่ะ ดีดี อุ้ยโอ้ยไม่ได้ของดีบ้างเหรอเอาเทพมาอีกได้ไหม ขอร้องให้เธอเอาเทพมาหน่อยได้ไหม เฮ้ยโอ้โห เบื่อน้อยอ่ะ จับไปก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยจับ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 
Noivern.
ปั๊บ กาดอนก็ได้นะ เดโคซ่า เดโคซ่า กาดอน โอ้โหแล้ว อุ้ยเฮ้ยอ่าอะไรวะ โวเคเนียนเออ เฮ้ยไปไหน โอ้โหเอ็มบอสอยู่ตรงนี้ลูก ปาลีเบบี้ โอทาสู้จังเลย เฮ้ย นกนี่จับไปก่อนเวลเยอะดี เดี๋ยวเราต้องดู skill อีกนะเทพอ่ะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอไทนูน อ่ะ เฮ้ยไม่ก็ ไป ไป ไปเลยเชลึกนาย อะไรอะอะไรอะ วิ่งก่อนละกัน อะไรอะ ไม่มีอะไร ตกใจวิ่งก่อนเลย เอาลืม เอาเอา กดผิดเอ้ยลิงไฟ เจอไข่โอก้าเราก็ต้องหาตัวดีไป โอ้ไอลิงไฟเอ้ยมานี่เลยมา เฮ้ยหอย หอยไม่ได้ไม่ได้แพ้ เจอไข่โอก้า ต้องเลิกจับแล้วแหละตอนนี้เราเพิ่งมาลืมตัวว่าต้องเอ้ยไม่ต้องเลิกจับก็ได้เอาไว้ก่อน โอ้บอลแดง เบ็ดตกปลา ลักกี้เบ็ดตกปลา อ๋อท้าสู้กันเก่งเกิน ไอ้กระต่ายอุ้ย ทำไมกระต่ายอุ้ยชี้ชี้เชี่ยกระต่ายกระต่ายพิษกระต่ายพิษ โอ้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 กระต่ายกระต่าย ไม่ไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้ง เราไม่รู้ว่าจะไม่ได้ รู้สึกเปิดจะไม่เจอเลย มาไงวะ ไม่เป็นไรเอามานี่ก่อนแล้วแกเพชร เฮ้ยกระต่ายกัดกระต่ายกัดกระต่ายกัดโอ้โอ้โหโอเคทุกคนเราวับกลับมาที่เดิมแล้ว โอ้โหกระต่ายกัดได้ด้วย เดี๋ยวนะแล้วทองเราอะ โอ้โหไม่เป็นไร ทุกคนดูนี่กล่องแปดสิบก่อนเลย ปั๊บหุย หุยไหลโค ว้าว มากล่องร้อย อ๋ออ๋อกล่องร้อยกล่องร้อยอะไรดีกล่องร้อย เฮ้ย อ๋อมีคอมมาโอ้โหตกใจ ขอให้เจริญ กลัวกล่องร้อยแล้วเปิดได้อย่างนี้เหมือนกันจัง โอ้ย ดีๆหน่อย มาเปิดสูตรเลยสองอัน ปั๊บปั๊บ เอา ไปทุกคน ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่อง หนึ่งร้อยห้าอันกัน ไป มาหนึ่งสองสาม อุ้ยวิตินี อ่า ปั๊บ แอปเปิลทอง กินกินแก อืม มา เฮ้ยเดี๋ยวคุซ่า วู้เดี๋ยวคุซ่าเดี๋ยวคุซ่าทุกคน อุ้ย จับสิจับจับจับเออ มาแล้ว ปั๊บโอ้เซเลบี้ทำไมรู้สึกไม่มีความสุขกับเซเลบี้วะ มากล่องท้าย นะโมปัง โอ้โห เบโรเลตา เบโรเลตา ไปไหนละ โอเคตัวสุดท้าย เรียบร้อยทุกคน มาเดี๋ยวผมไปจัดทีมก่อนละกัน นี่ตัวละครผมเดี๋ยวผมไปดูว่ามีอะไรบ้างโอ้ แค่นี้เดียวเหรอนี่ตัวนี้ละโอเคเดี๋ยวเราไปจัดตัวเจอไคโอก้ากันเถอะครับไป
Five minutes later.
โอเคนะครับทุกคนที่ผมก็ได้จัดไปที่เรียบร้อยแล้วที่ใช้ได้น่าจะใช้ได้ที่สุดนะครับผมโอเค มาเริ่มสุ่มกันเลยมาหนึ่งสองสาม ฮึบ โอ้ยก็ผิด โอ้ได้แอนอัลติเมท งานช้างเลยโอเคเดี๋ยวปรับเช้าก่อนแล้วกันเราก็ต้องสู้นะ ตัวอะไรไว้แรกดีอ่าตัวนี้แล้วกันเนาะ ถ้านี่ไงใส่ไปเลยถ้าพืชมา โปเกสปาวไคโอก้า บอส ระดับหก อ่าไคโอก้าด้วยเพื่อน อ่ะ โอ้โหร้อยร้อยยี่สิบโอเค ลิดเบส โพลิสเลม ฮะ โอ้โหสายไฟฟ้าก็ไม่มี ฮัท โอ้ อะไรอะเกินไปเปล่า เป็นฮิบัต ดูครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ แล้วก็เลส สู้ไม่ได้ทุกคน แล้วก็เผาเลคุซ่า โอ้โห โอเคทุกคน ถือว่ารอบนี้ก็น่าจะอืม จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่า เราแพ้ ใครจะไปว่าใครเอาก้าวลงวะ เดี๋ยวรอ เริ่มใหม่แล้วกันนะ เอาก้าวมันโหดเกินไปอ่ะ ทุกคนอัลติเมทอ่ะ โอเคโอเคแล้วกัน โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อๆไปไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย โอ้ยแพ้แล้วโดนหักเลยอ่ะไม่น่าเปิดไปจะสู้ไงไคโอก้าเลยอ่ะ โอเคเลยบ๊ายบาย